สถานีวิทยุเสียงสันติ ติดต่อคณะผู้จัดทำรายการ โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า หนึ่ง ห้า สาม เจ็ด แปด หก ต่อไปนี้เสนอรายการ ตัฟซีรอัลกุรอาน โดยอาจารย์ มุนซิร มันติเมาะ
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความสงบสุขความสันติความเมตตาปราณีจากเอกองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้โปรดประสบกับท่านพี่น้องที่กำลังให้เกียรติติดตามรับชมแล้วก็รับฟังในส่วนของการรายการตัฟซีรุลกุรอานทางเสียงอิสลามทางวิทยุเสียงสันติแห่งนี้นะครับอัลฮัมดุลิลลาห์พี่น้องครับพี่น้องหลายๆท่านนะครับก็ได้นะเจอผมนะในหลายๆสถานที่บางคนบอกว่านะครับอาจารย์เคยได้ยินแต่เสียงทุกวันเลยเนี่ยวันนี้มาเห็นหน้าเนี่ยอัลลอฮ์นึกว่าจะหนุ่ม <laughs> นึกว่าจะหนุ่มนะครับพี่น้องบอกผมงอกเต็มหัวแล้วนะครับพี่น้องอัลฮัมดุลิลละห์อันนี้ก็เป็นการกำหนดของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาพี่น้องหลายท่านก็เสนอนะครับ อาจารย์ช่วยสอนนะในเมื่อเราตัฟซีรอัลกุรอานแล้วเนี่ยนะครับเรามีในเรื่องราวของอัลกุรอานอยากจะให้อาจารย์ช่วยสอนในส่วนของตัจวีดนะครับอินชาอัลลอฮ์ก็อยากจะเสริมเสริมไปนะครับแต่ถ้าจะให้เสียงดีๆแล้วพี่น้องก็ต้องจากวิทยากรท่านอื่นละที่เขาเรียนโดยเฉพาะทางนะโดยที่เป็นนักกอรีหรืออาจจะเป็นนักอ่านนะครับก็พี่น้องไปศึกษาเพิ่มเติมแต่ว่าอาจจะแนะนำในเรื่องราวของฮุกกลมให้ได้นะครับอินชาอัลลอฮ์ก็เท่าที่สามารถอะไรที่รู้ก็ว่ากันอะไรที่ไม่รู้ก็พี่น้องต้องไปสอบถามกับบรรดาวิทยากรผู้ที่มีความเชี่ยวชาญแล้วกันนะครับเอาพี่น้องครับวันนี้เรายังอยู่กับในส่วนของการตัฟซีรอัลกุรอานในซูเราะห์อัลมุตัฟฟิฟีนในครั้งที่แล้วเราพูดคุยกันไปในโองการที่ยี่สิบเจ็ดและโองการที่ยี่สิบแปดของอัลมุตัฟฟิฟีนวันนี้เราก็จะมาต่อเนื่องกันนะครับในโองการที่สิบเก้าหลังจากที่เรารู้แล้วว่าเครื่องดื่มของชาวสวรรค์นะครับที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะผสมให้กับคนที่เป็นชาวสวรรค์ระดับ วี ไอ พี ได้ดื่มกินนั่นก็คือรอฮีกุลก็คือเหล้าจากสวรรค์ที่มีความใสสะอาดบริสุทธิ์ผุดผ่องแล้วก็มีรสชาตินะครับเขาเรียกว่าลุ่มลึกนะครับไม่มี น้ำสุราใดๆนะครับสุราเมรัยใดๆในดุนยานี้จะเทียบเท่าได้เลยไม่มีอีกแล้วดังนั้นอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกส่วนผสมของรอฮีกนะครับรอฮีกุลก็มาจากส่วนหนึ่งก็คือตัสนีมก็คือตราน้ำนะครับที่อยู่ในสวรรค์ที่บรรดาผู้ที่อยู่ใกล้ชิดกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยจะได้ดื่มจะได้ดื่มด่ำมันเท่านั้นคนที่อาจจะเป็นชาวสวรรค์เหมือนกันแต่ว่าอาจจะอยู่ในสวรรค์ชั้นอื่นๆเนี่ยนะครับอาจจะยังไม่ได้มีโอกาสดังนั้นตรงนี้เป็นเขาเรียกว่าเป็นแขก วี ไอ พี ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับเรามาดูกันในโองการที่ยี่สิบเก้าว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลากล่าวเอาไว้อย่างไรบ้างยังคงเป็นเนื้อหาที่มีความผูกพันกับในโองการก่อนหน้านี้แน่นอนครับพี่น้องครับเราไปศึกษาและไปดูโองการที่ยี่สิบเก้าของซูเราะห์อัลมุฏอฟฟิฟีนนะครับอะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรรอญีม อินนัลลซีนะอัจรมูกานูมินัลลซีนะอามานูยัฎฮะกูน อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่ายังไงเริ่มต้นคำด้วยกับคำว่าอินนาฮารฟุนัสบินพี่น้องผมเคยพูดกับท่านพี่น้องนะครับอันนี้ฮารฟุนัสบินก็คือคำที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาใช้เน้นย้ำสิ่งที่พระองค์จะทรงได้ได้ทรงกล่าวและทรงพูดแต่ว่าพี่น้องครับดูคำว่าอินนาอินนาตัวนี้นูนมุชัดดะดะหรือว่านูนที่มีสระชัดดะตรงนี้อินนาพี่น้องครับจำเอาไว้เลยนะนูนนะครับหรือ อักษรที่มีสระชัดดะเนี่ยให้พี่น้องทราบเอาไว้ว่าชัดดะเนี่ยมีการอ่านอยู่สองประเภทด้วยกันหนึ่งชัดดะเน้นสองชัดดะหน่วงชัดดะหน่วงก็คือสระชัดดะอยู่บนอักษรนูนและอักษรมีมดังนั้นเวลาที่พี่น้องอ่านพี่น้องจะต้องอ่านลากเสียงหน่อยครับอินนะอินนะไม่ใช่อินนะอินนะอย่างนี้ไม่ได้อิลนะก็ไม่ได้นะครับต้องอ่านเป็นอิน นะนะครับลากยาวหน่อยหน่วงดังงขึ้นจมูกสักนิดหนึ่งนะครับอิน นัลลซีนะอินนัลลซีนะอิลนัลลซีไม่ได้นะครับผิดเพราะไม่ใช่อิดกอมบิลากุนนะอันนี้เป็นนะครับนูนมุชัดดะดะเรียกว่าเป็นนะครับ ชัดดะหน่วงนะเป็นชัดดะหน่วงนะครับให้พี่น้องอ่านยาวสักสองฮารอกัตนะครับอิน นัลลซีนะนะครับอัลลซีนะเราได้กันไปแล้วนะครับเป็นอิสมุนเมาซูนเป็นคำนามที่อัลลอฮ์จะเอาเชื่อมต่อนะครับนะเรื่องราวต่างๆที่พระองค์จะทรงกล่าวหลังจากนี้เป็นต้นไปนะครับอาจรอมูพี่น้องดูคำว่าอาจรอมูอาจรอมูตัวฮัมซะห์นะครับอาฮัมซะห์เจอกับจีมจีมที่มีสระสุกูลมีฮุกกลมเหมือนกันพี่น้องจำเอาไว้เลยนะครับอักษรทั้งห้าอักษรนี้ที่มีสระสุกูลอยู่บนมันเขาเรียกว่ากอนกอละมีตัวอะไรบ้างกอฟตอ บาจีมดัลห้าอักษรนี้นะครับนะครับเรียกว่าก้อนกอละก้อนกอละแปลว่าอะไรก้อนกอละคือต้องอ่านเสียงสะท้อนอาจรอมูอาจรอมูนะครับไม่ต้องอาจารอมูไม่ใช่ขนาดนั้นเยอะไปนะครับเพราะมันถูกสะกดนะมันมีสระสุกูนนะครับนะในส่วนของอาจรอมูตรงนี้พี่น้องครับอาจรอมูตรงนี้เป็นก้อนกอละซุกรอไม่ต้องมากเกินไปอาจรอมูอาจรอมูให้มีเสียงสะท้อนหน่อยอาจอาจอาจแบบนี้นะครับอาจรอมูกานูอ่าดูคำว่ามูสักนิดหนึ่งพี่น้องหลายท่านนะครับดูคำว่าอาจรอมูอาจรอมูตรงนี้เป็นคำกริยาที่เป็นอดีตการนะครับแล้วก็มีวาววาวอูว่าไม่ใช่วาวอูขอมามีมอูวาวมูนะครับตรงนี้เขาเรียกว่าเป็นสรรพนามดอมีรุนมุตตซิลุนฟีมะอัลฟีมะฮัลลิรอฟอินอยู่ในสระของสระดอมมะนะครับเพราะมันคือตกอยู่ในตำแหน่งฟาแอนหรือประธานในประโยคนี้อาจรอมูนะครับดูนะพี่น้องครับอาจรอมูคำว่ามีมอูวาวมูอาลิฟที่มีวงกลมอยู่บนมันอ่าพี่น้องเข้าใจไหมว่ามันคืออะไรอาลิฟที่มีวงกลมอยู่บนมันอะไรอักษรใดที่มีสระวงกลมอยู่บนมันไม่ใช่ไม่ใช่ สุกูลนะครับไม่ใช่สุกูลนะวงกลมอยู่บนมันเนี่ยนั่นหมายความว่าตัวนั้นไม่มีค่านะครับไม่มีค่าหมายถึงไม่มีคุณไม่มีไม่มีความหมายทางด้านการอ่านนะครับไม่มีความหมายไม่มี ค่าทางด้านการอ่านดังนั้นก็ยังคงอ่านเหมือนเดิมมีวาวอ่านนะครับเป็นมัตตอบีอีนะครับก็อ่านยาวสองฮารอกะอาจรอมูยาวสองฮารอกะอาจรอมูไม่ได้อาจรอมูไม่ได้ยาวเกินไปนะครับอาจรอมูกานูกานูก็เช่นเดียวกันนะเป็นมัตตอบีอียาวสองฮารอกัตกานูนะครับเป็นคำกริยาในอดีตการแล้วก็มีวาวเหมือนกันเขาเรียกวาวอุดดอมีดวาวที่เป็นสรรพนามที่ติดอยู่อยู่ในสถานะของ มะฮัลลิรัฟอินเป็นสระดอมมะนะครับแล้วก็มันคืออิสมุกานะเป็นคำนามของคำว่ากานะนะครับกานูนะครับตรงนี้กานา กานูนี่คือคำเดียวกันแต่เพียงแต่ว่าเพิ่มวาวมานะครับอ่านยาวสองฮารอกัตมีนัลลาซีนะมีนัลลาซีนะฮารฟุจัรรินนะครับมีมอีมีเนี่ยเวลาอ่านติดก็เป็นมีนัลลาซีนะครับมีนัลลาซีนะครับเวลาอ่านติดนะเขาจะไม่อ่านมินอัลลาซีเขาจะอ่านติดไปเลยนะครับเพราะว่าข้างหลังมันอัลลาซีเขาเรียกมีฮัมซะตุนวัสลีอยู่พี่น้องเห็นอาลีฟนะครับที่อยู่แล้วมีหัวฮัมซะเนี่ยเขาเรียกฮัมซะตุนวัสลีให้อ่านข้ามตัวมันไปนะครับมินัลลาซีนะนะครับอิสมุลเมาซูนเช่นเดียวกันเป็นคำเชื่อมอามานูดูคำว่าอามานูนะครับฮัมซะห์แล้วมีอาลิฟตามหลังอ่านยาวสองฮารอกัตเพราะว่ามันคือ นะครับฮุรุฟอัตตอบิอีหรือมัตตอบิอีนะครับเรียกอย่างว่ามัดอัสลีก็ได้ยาวสองฮารอกัตอาลิฟเล็กอาลิฟใหญ่วาวเล็กวาวใหญ่ยะเล็กยะใหญ่นะครับให้อ่านยาวสองฮารอกัตอามานูนูวาวใหญ่ก็อ่านยาวสองฮารอกัตเช่นเดียวกันนะครับอามานูตรงนี้นะครับเป็นคำกริยาซึ่งเป็นอดีตการแล้วก็มีวาวดอมีรเขาเรียกวาวสรรพนามที่ติดอยู่ในตัวนี้อยู่ในสถานะของสระดัมมะและก็ตกอยู่ในตำแหน่งของประธานในประโยคเช่นเดียวกันยัดฮากูนความจริงแล้วไม่ต้องมีเสียงสะท้อนนะครับเพราะเสียงสะท้อนมีอยู่ห้าอักษรด้วยกันหนึ่งกอฟสองตอสาม กอฟตอบะนะครับตัวบาสี่จีมห้าดันนะครับไม่ต้องตัวดอทไม่ใช่อักษรเสียงสะท้อนแต่อย่างใดเวลาอ่านก็อ่านให้จมไปเลยนะครับยัดฮากูนยัดฮากูนนะครับไม่ต้องมีเสียงสะท้อนแต่อย่างใดยัดฮากูนนะครับ ยัดฮากูนเนี่ยเป็นคำกริยามาจากคำว่าดอฮิกะยัดฮากูนะครับเป็นคำกริยาซึ่งเป็นมุดอระหมายถึงเป็นปัจจุบันการนะครับแล้วก็มีวาว นะครับกัฟอูวาวกูวาวตัวนี้เขาเรียกว่าวาวนะครับซึ่งเป็นสรรพนามที่ถูกติดในตำแหน่งนะครับที่มีสระเป็น เขาเรียกสระเป็นดอมมะแล้วก็อยู่ในตำแหน่งตกตำแหน่งฟาแอนด้วยกันประโยคนี้ทั้งประโยคเลยนักวิชาการเขาให้ความหมายโดยสรุปนะครับอินนัลลซีนะอัจรมูกานูมินัลลซีนะอามานูยัดฮะกูนผมอ่านหยุดเพราะว่าหมดลมมานะครับนะก็ต้องบอกกับท่านพี่น้องว่าไม่ใช่นักอ่านเหมือนอาจารย์ท่านอื่นๆนะครับนะลมหมดนะครับนะอัลลซีนะอามานูยัดฮะกูนแปลว่าอะไรอินนะแท้ที่จริงเป็นการเน้นย้ำนะครับจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับอัจรอมูนะบรรดาผู้ที่อะไรกระทำผิดอัจรอมูนะครับหรือว่าพวกมุจริมูนนี่แปลว่าคนชั่วคนไม่ดีหรือผู้ที่กระทำผิดหรืออาชญากรก็ได้ความหมายอยู่ในกรอบเดียวกันนะครับกานูมินัลลซีนะกานูนะพวกเขานั้นเคยเป็นบุคคลที่อะไรที่ซึ่งอัลลซีนะอามานูนะ ยัดฮากูนเคยเป็นบุคคลที่เคยหัวเราะเยาะเย้ยคำว่าแปลคำว่ายัดฮากูนก่อนเป็นบุคคลที่หัวเราะเยาะเย้ยกับใครล่ะอัลลซีนะอามานูกับบรรดาผู้ที่ศรัทธามั่นต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาคนแบบนี้แหละครับพี่น้องครับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลากล่าวเอาไว้ในโองการที่ยี่สิบเก้าของอัลมุตัฟฟิฟีนเนี่ยบอกว่าคนเหล่านี้ที่ชอบหัวเราะเยาะเย้ยเย้ยหยันดูถูกถากถางกับบรรดาผู้ศรัทธาเนี่ยคนเหล่านี้เขาเรียกเขาเรียกว่าพวกอัจรอมูเป็นคนโฉดเป็นคนชั่วเป็นกลุ่มคนที่อะไรครับเป็นกลุ่มคนที่นะไม่ดีชอบหัวเราะเยาะเย้ยกับบรรดาผู้ศรัทธาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับ นะพี่น้องครับในตรงนี้เองนักวิชาการก็ได้ให้ความหมายนะครับกับประโยคนี้แล้วก็อธิบายรวมกันนะครับในโองการที่ยี่สิบเก้าแล้วก็โองการที่สามสิบโองการที่สามสิบเอ็ดนะครับมาดูโองการที่สามสิบต่อนะครับเดี๋ยวเราจะอธิบายให้โดยสรุปนะครับโองการที่สามสิบอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าว วะอิซามัรรูบิฮิมยะตะฆอมาซูน นะวะอีซามัรรูพี่น้องดูนะวะอีซาวาวอาวาอีกเช่นเดียวกันนะครับวาวอาวาตรงนี้วะอีซานะครับอีซาซาวะอีซาวาวนี่วาวอาติฟาอีซานะครับดูคำว่าซาอาลิฟดาอ่านยาวสองมัรรูมัรรูพี่น้องครับผมบอกกับท่านพี่น้องก่อนหน้านี้ว่าชัดดะนะครับมี สองชนิดชัดดะเน้นกับชัดดะหน่วงชัดดะหน่วงชัดดะอยู่บนตัวมีมกับตัวนูนส่วนชัดดะเน้นล่ะพี่น้องจำแบบนี้ไม่ต้องจำหมดทุกตัวจำแค่แบบนี้พออยู่บนตัวอื่นๆนอกจากมีมกับนูนนะครับอยู่บนตัวอื่นๆนอกจากมีมกับนูนดังนั้นถ้าไม่ใช่มีมไม่ใช่นูนชัดได้อยู่บนมันเนี่ยอ่านเน้นหมดเลยเช่นคำนี้แหละครับมัรรูมัรรูนะครับพี่น้องจะไปอ่านมั มัรูไม่ได้นะครับอ่ามารุนวงนวงก้ำกึ่งดังงดังงแบบนี้ไม่ได้นะครับพี่น้องต้องอ่านเช็ดอ่าอ่านชัดของอัพทีอ่านชัดเจนอ่านเน้นเลยมัรรูนะครับมัรรูแล้วก็วาวเนี่ยเป็นเขาเรียกวาวนะครับเป็นรอรอมุรอกกอด้วยนะครับอ่านเขาเรียกอ่านเน้นอ่านชัดเจนเลยรอตัวนี้มัรรูรูตัวนี้นะครับอ่านยาวสองนะเพราะว่ามีวาวเป็นมัตตบิอีมัรรูบิฮิมยะตะกอมาซูนยะตะกอมาซูนบิฮิมนะครับบาอีบีเป็นฮัรฟุจัรรินแล้วก็อาอุดดอมีดนะครับเป็นอิสมุมัจรูรุนแต่ว่าเป็นดอมีดมุตตซินนะครับอ้าวพี่น้องครับดูคำว่ายะตะกอมาซูนยะตะกอมาซูนพี่น้องครับเป็นคำกริยายะตะกอมาซูนมาจากคำว่าตะกอมาซะยะตะกอมาซูเป็นคำกริยาที่เป็นมุดอริอุนหรือเป็นปัจจุบันการแล้วก็มีวาวนะครับไซไซอูวาวซูตัวนี้นะครับก็เรียกว่าเป็นวาวเป็นดอมีดเป็นสรรพนามที่ถูกติดอยู่กับคำคำนี้อยู่ในตำแหน่งของสระดัมมะแล้วก็อยู่ตกอยู่ในสถานะของฟาแอนในประโยคนี้นะครับดังนั้นในประโยคนี้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่ายังไงวะอิซามัรรูบิฮิมยะตะกอมาซูนเป็นการพูดถึงคุณลักษณะของคนกลุ่มหนึ่งที่เรียกว่าเป็นพวกมุจริมูนหรือเป็นพวกอัจรอมูคนเลวๆคนบุเรบุเรที่ชอบหัวเราะเยาะเย้ยกับบรรดาผู้ศรัทธาของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่ายังไงวะอิซามัรรูเมื่อใดก็ตามที่บรรดาผู้ที่อะไร บิฮิมฮิมตัวนี้ก็คือกลับไปหาอัลอามานูเมื่อใดก็ตามที่บรรดาผู้ที่ศรัทธามั่นต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยมัรรูแปลว่าเดินผ่านนะครับเดินผ่านพวกเขานะมัรรูรูนะครับมัรรูแปลว่าผู้ศรัทธารออุวารูตัวนี้นะวาวตัวนี้กลับไปหานะครับกลุ่มชนผู้ศรัทธานะครับบิฮิมเดินผ่านพวกเขาฮิมตัวนี้ก็หมายถึงบรรดาอัจรอมูบรรดาบุคคลที่ไม่ดีบุคคลเลวๆกลุ่มหนึ่งนะครับวะอิซามัรรูบิฮิมยะตะกอมาซูนเมื่อบรรดาผู้ศรัทธาเดินผ่านกลุ่มคนบุเรบุเรต่างๆเหล่านี้พวกเขาก็อะไรยะตะกอมาซูนพวกเขาก็จะมาเขาเรียกว่าตะกอมาซะยะตะกอมาซุต่างคนก็ต่างยักคิ้วลิวตานะครับเขาว่าอย่างนั้นนะภาษาไทยอ่ะนะครับเขาเรียกว่าพวกนี้ก็จะยักคิ้วลิวตามีความเขาเรียกแสดงออกถึงความเย้ยหยันนะครับแสดงออกถึงความชิงชังกับบรรดาผู้ศรัทธาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานี่แหละครับจึงเป็นลักษณะของคนกลุ่มนี้ที่ถูกกล่าวเอาไว้ในโองการที่สามสิบและอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็นะครับยังกล่าวต่อนะพี่น้องครับยังกล่าวและพูดถึงคุณลักษณะของคนกลุ่มนี้อีกนะครับเอาไว้ในโองการที่สามสิบเอ็ดบอกว่ายังไงพี่น้องดูนะในโองการที่สามสิบเอ็ดนะครับวะอิซันกอลาบูอิลา อะฮลิฮิมุกอลาบู นะครับพี่น้องครับอันนี้จะมีมัดเยอะหน่อยในโองการนี้นะครับวะอิซันนะครับวะอิซันกอลาบูตรงนี้เดี๋ยวเราจะเอามาอธิบายนะครับอ้าวอ่านให้จบอายะก่อนเก็บลมเยอะๆนะครับเพื่อที่จะให้พี่น้องได้อ่านได้ยาวๆวะอิซันกอลาบู อิลา อะฮลิฮิมุกอลาบูฟะกิฮีน แม่พี่น้องครับ ลมหมดเหมือนกันนะอ่านแค่นี้เนี่ยลมหมดเหมือนกันถ้าอ่านให้ถูกต้องตามตัจวีดตามหลักเกณฑ์การอ่านพี่น้องเอามาดูคำแรกนะครับในโองการที่สามสิบเอ็ดนะครับวาวอาว่าตัวนี้ก็เช่นเดิมพี่น้องครับวาวุนอาติฟาเป็นวาวเชื่อมอีดากับฮัรฟูเขาเรียกว่าซอรฟุซามานนะครับซอรฟุซามานเมื่อเมื่อใดเมื่อนั้นเมื่อนี้นะครับอันนี้เขาเรียกว่าซอรฟุนนะครับดังนั้นในโองการนี้นะครับว่าอีดานะครับอีดาตรงนี้เนี่ยแล้วพี่น้องครับอินกอลาบูตรงนี้เป็นฮัมซะตุนวัสพี่น้องเห็นไหมอาลีฟที่มีหัวซอดอยู่ข้างบนเขาเรียกว่าฮัมซะตุนวัสลีแปลว่าอะไรให้อ่านข้ามจากว่าอีดานี่ไม่อ่านแล้วเป็นว่าอีดังนะครับแล้วก็นูนตายพบกับกอฟเป็นอิคฟาน่วงเสียงด้วยฮุกกลมมาแล้วนะครับว่าอีดังกอลาบูโอ้โหนะฮุกกลมคำนี้เนี่ยมาถึงนะครับหลายฮุกกลมเลยทีเดียวนะครับกอลาบูกอลาบูนะครับ นูนตายพบกอบนี่อิคฟะนวงเสียงขึ้นจมูกนะครับแล้วก็กอลาบูบูนี่วาวนะครับวาวนะวาวที่มีสระมัดตรงนี้สระมัดที่อยู่ข้างบนมันพี่น้องครับอ่านยาวนะครับห้าฮารอกัตอาลิฟที่มีสระมัดแบบนี้ให้อ่านยาวห้าฮารอกัตด้วยการวาวที่มีสระมัดอยู่บนมันให้อ่านยาวห้าฮารอกัตหรือยะที่มีสระมัดอยู่บนมันให้อ่านยาวห้าฮารอกัตด้วยกันดังนั้นประโยคนี้เนี่ยนะครับต้องเก็บลมเยอะๆเลย วะอิซันกอลบู อิลา อะฮลิฮิมุกอลบูฟะกิฮีนนะครับอ้าวดูคำว่าอีลาอิลาฮัรฟุจัรรินอ่านยาวห้าฮารอกัตนะอะฮลิฮิอะฮลิฮิมจากเดิมเนี่ยอ่านอะฮลิฮิมแต่ข้างหลังข้างหลังคำนี้เนี่ยเป็นฮัมซะตุลวัสลีจึงอ่านควบเข้าไปเลยพี่น้องครับเป็นอะฮลิฮิมเนี่ยไม่อ่านแล้วจึงอ่านเป็นอะฮลิฮิมุงกอลาบูนะครับนวงเสียงเช่นเดียวกันนะครับอะฮลิฮิมุงนูนนูนซากินะหรือว่านูนตายพบกอฟเป็นอิคฟาอ่านนวงเสียงด้วยนะครับดังนั้นตรงนี้เป็นอิสมุนมัจรูรุนฮุมฮาอูมิมฮุมเป็นดอมิดเป็นสรรพนามนะครับที่ถูกติดกับในอะฮลิฮิมเนี่ยนะครับอะฮลีอานี่ตรงนี้นะครับอยู่ในตำแหน่งของมะฮัลลิญัตความจริงแล้วมันจะต้องเป็นสระกัสรอนะครับเพราะว่ามันเป็นอีดอฟาคือตัวเชื่อมนะครับตัวต่ออินกอลาบูอินกอลาบูฮัมซะตุลวัสนะครับเมื่อกี้บอกไปแล้วอินกอลาบูบูบาอูวาบูอ่านยาวสองเพราะว่าเป็นมัตตอบิอีนะครับบูอาลิฟที่มีกลมๆอยู่บนมันก็แน่นอนพี่น้องครับไม่ไม่มีค่าใดๆฟากีฮีนดูคำว่าฟากีฮีนเขาเรียกว่าเป็นอิสมุนมันซูบุนฟากีฮีนะนะครับเพราะว่ามันเป็นอิสมุนมันซูบุนเนี่ยนะครับไม่อ่านว่าฟากีฮูนอ่านว่าฟากีฮีนะนะครับนะ เพราะว่ามันเป็นนะครับนาสับด้วยกับยายานูนนะครับอ้าวพี่น้องครับประโยคนี้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่าวะอิซันกอลบู อิลาอะฮลิฮิมุนกอลบูฟะกีฮีนเมื่อและเมื่อพวกใครพวกเขาอินกอลาบูกลับไปอินกอลาบะยันกอลิบูว่ากลับนะครับอิลาอะฮลิฮิมกลับไปยังพวกเขานะครับไปยังพวกเขาก็คือบรรดาพวกที่บุเรบุเรด้วยกันคนเลวๆด้วยกันนะเวลาเขากลับไปเวลาเจอเวลามีพี่น้องมุสลิมหรือเดินผ่านพี่น้องมุสลิมผู้ศรัทธาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเขาก็หัวเราะเขาก็ยักคิ้วลิ้วตานะครับถากถางเย้ยหยันกับบรรดาผู้ศรัทธาเวลาที่พวกเขากลับไปนะครับนะอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเล่าต่ออิลาอะฮลิฮิมุนกอลาบูฟะกิฮีนพวกนี้กลับไปยังกลุ่มชนของพวกเขากลับไปยังพวกพ้องของพวกเขาพวกเขาก็กลับไปอย่างตลกขบขันอย่างคึกคะนองนะครับด้วยกับความสะใจด้วยกับความอะไรอ่ะความหมันในการเป็นผู้ที่นับถือและก็ศรัทธาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานี่คือคุณลักษณะของพวกอัจรอมูคนเลวๆในทัศนะของอิสลามที่ชอบเย้ยหยันบรรดาผู้ศรัทธามั่นต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพี่น้องครับแม่เหตุการณ์กำลังจะสนุกทีเดียวนะครับว่าคนกลุ่มนี้อัลลอฮฺจะกล่าวสิ่งใดกับพวกเขา นะและพวกเขาจะได้รับสิ่งใดจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาต้องติดตามนะครับกับรายการตัฟซีรุลกุรอานวันนี้ขออนุญาตครับจากลากับท่านพี่น้องด้วยกับเวลาเพียงเท่านี้อินชาอัลลอฮ์กลับมาพบและพูดคุยกันใหม่ในโอกาสต่อไปครับวัลลอฮุวะลียุตเตาฟิกวัลฮิดายะฮ์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
ที่จบไปแล้วเป็นอาจารย์ มุนซิร มันติเมาะ ผลิตรายการโดยสถานีเสียงสันติ คลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธา สถานีความรู้ ข่าวสาร บริการสาธารณะ รับชมรายการย้อนหลังได้ที่ YouTube ค้นหาชื่อ มุสลิมออนแอร์